สบายดี สบายดีพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดก้อยปลาเนาะ ตอนนี้กำลังซอยปลาเนาะทุกคน ซอย ซอย ซอยลงไปตอนน้อยๆ บางๆ เนาะ
คือว่าเบอร์นะเบอร์จะเอาไปเอง
กะตอนนี้ก็ยังซอยคือเก่าเนาะทุกคน ตอนนี้ซอยแล้วแล้ว เฮากำลังสิกะเกียมเครื่องลาบเนาะ กะมีหมากนาวเนาะทุกคน หมากนาวนี่ต้องใส่หลายเนาะ เพราะว่าต้องคั้นเนาะ เฮาจะบีบหมากนาวลงใส่ปลาเนาะทุกคน อันนี้ก็ฮอดขั้นตอนแบบก้อยเนาะ ใส่หมากพริกข้าวคั่วเนาะ เฮาคั้นหมากนาวแล้วแล้วเนาะทุกคน กำลังกะใส่ปลาแดกเนาะทุกคน ใส่ปลาแดกลงไปแซ่บๆ ปลาแดกบ้านเฮาเองเนาะทุกคนพี่น้อง ต่อไปแม่นแป้งนัวเนาะทุกคน เฮาก็กำลังลาบเนาะ ลาบหรือก้อยนี่แหละ ลืมชื่อมัน ใส่แป้งนัวลงไปแล้วเนาะทุกคน ตาแซ่บแฮงเนาะ คนคลุกให้มันเข้ากันเนาะทุกคน คน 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 คนลงไปเนาะทุกคน ก็ตาแซ่บแฮงเนาะ เฮ็ดไปกลืนน้ำลายไปเนาะพี่น้อง โดนๆ ได้กินเทื่อเนาะ ปลานิลเนาะทุกคน คือปลานิล ใส่ผักลงไป มีผักบั่ว ผักหอม ผักแป้น ผักเสริมเนาะพี่น้อง เฮาก็ใส่ลงไปเนาะทุกคน คน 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 คนลงไปเนาะพี่น้อง ก็คนให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังแซ่บๆ เนาะมื้อนี้เนาะพี่น้อง คนให้มันเข้ากัน ตอนนี้ก็แม่นเข้ากันแล้วเนาะพี่น้อง มันแซ่บแฮงเนาะ ฝีมือวันนาลี ชาแนลเนาะทุกคน คน คนให้มันเข้ากันอีกเนาะทุกคน ตาแซ่บแฮงพี่น้อง นี่ก็แม่นผักของเฮาเนาะ มีถั่วเนาะ แล้วก็มีหมากแข้ง ผักกาด ผักหอมเสริมเนาะ ตาแซ่บแฮง แม่นลาบของเฮาเนาะ ตอนนี้มันแล้วแล้วเนาะทุกคน ผักแกล้มคือเก่าเนาะพี่น้อง หลายๆ แบบจุกๆ ไปเลยนะทุกคน ตอนนี้ก็แม่นแล้วแล้วเนาะ มีก้อยปลา มีต้มเนาะทุกคน ต้มนี่แม่นสองถ้วยเนาะพี่น้อง ต้มก็ตาแซ่บแฮงเนาะทุกคน กะ ตอนนี้เฮาก็กำลังจะกะกินเนาะพี่น้อง ตอนนี้แม่นแล้วแล้วเนาะทุกคน ผักแม่นหลายแฮง มีหมากถั่วเนาะพี่น้อง มีหมากถั่วแกล้มสุดยอดเลย ก้อยปลาพี่น้อง ดูนะพี่น้อง ตาแซ่บแฮง อย่าลืมกดติดตามวันนาลี ชาแนล เนาะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแชร์ออกไปหลายๆเนาะพี่น้อง นี่แม่นต้มเนาะ ต้มกะหน้าตาตาแซ่บแฮง ทั้งต้มทั้งลาบทั้งก้อย โอ้ย ตาแซ่บแฮงพี่น้อง มีบักถั่วพร้อม มันสุดยอดเลยนะพี่น้องมื้อนี้นะ ตาแซ่บแฮง หมากแข้งอีกเนาะพี่น้อง ผักกาดอีก โอ้ สุดสิเมือแซ่บ แม่นหลายแฮงเนาะทุกคน ตาแซ่บแฮง กะในก้อยเฮาแบบกดไลค์
อย่าลืม
กดแชร์ กดติดตามเนาะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปหน้า ขอขอบใจ